สวัสดีครับ ผมนายปาณภัทร ชนาพงษ์จารุ รหัสนักศึกษา 67200169 วันนี้จะนำเสนอรายวิชา Computer Aided Design รหัสวิชา 11126013 ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วันนี้จะมาวาด 2D Sketch เป็น EP ที่ 11 นะครับ ก็รับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็กดที่ไฟล์แล้วก็ New แล้วก็ Part นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็เลือกเป็น Sketch ครับ เลือกเป็น Circle นะครับ เลือกเป็น Front Plane นะครับ คลิกที่จุด Origin นะครับ ลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Plane for Construction ครับ ใช้ Smart Dimension บอกขนาดนะครับ มีขนาดเท่ากับ 45 นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนได้ไหมนะ Easy ก่อน แล้วก็สร้างวงกลมวงในหนึ่งวงนะครับ แล้วก็จุดนี้อีกสองวงนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะแล้วก็ใช้ Smart Dimension บอกขนาดนะครับ วงนี้เท่ากับ 20 นะครับ โอ้ 40 นะครับ ก็วงในนะครับ เท่ากับ 30 นะครับ แล้วก็วงนี้นะครับ เท่ากับ 15 นะครับ แล้วก็วงในกับ 7.5 นะครับ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เลือกเป็น Circular Sketch Pattern ครับ แล้วก็เลือกจุดหมุนนะครับ จุดนี้นะ แล้วก็เลือกที่จุดนี้นะครับ ขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ คลิกที่ชิ้นนี้นะครับ เลือกตรงนี้เป็น 180 องศานะ 180 แล้วก็ตรงนี้ออกนะ จำนวน4ชิ้น แล้วก็ติ๊กถูกเลยนะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ยังเป็นเส้นสีน้ำเงินขยับได้อยู่นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดนี้นะครับ คอนโทรลค้างไว้แล้วก็คลิกที่จุดนี้นะครับ เลือกเป็น vertical นะครับ ให้มัน ตรงกันนะครับ แล้วก็เลือก เส้น นี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ เลือกเป็น coincident กันนะครับ ได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ จุดนี้แล้วก็ control กับเส้นนี้นะ เลือกเป็น coincident นะ แล้วก็จุดนี้กับ เส้นนี้นะครับเลือกเป็น coincident นะ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง circular sketch pattern อีกครั้งนะครับ แล้วก็เลือกเป็นวงนี้กับวงนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นจำนวน 2 ชิ้นนะ มุมตรงนี้เปลี่ยนเป็น 80 ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะกลับด้านนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเลยนะ ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดนี้นะ แล้วก็ Ctrl แล้วก็เส้นนี้นะ เลือกเป็น Coincident ครับ โอเค แล้วก็ใช้คำสั่ง line นะ เลือกเป็นเส้น for construction ครับ แล้วก็คลิกที่จุดนี้ลากขึ้นมาที่จุดนี้นะ ESC ออกนะครับ แป๊บนึงครับคลิกผิด เลือก line for construction นะครับ คลิกที่จุดนี้ลากมาจุดนี้แล้วก็ลากขึ้นไปจุดนี้นะครับ คลิก AC ออกครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับ คลิกที่จุดนี้ จุดนี้ นะ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ เราเลือกคำสั่งทิมครับ แล้วก็เลือกตัดตรง เส้นนี้ เส้นนี้นะครับ เส้น นี้ โอเคครับ เลือกเป็น power trim นะครับ ทิมออกให้หมดนะครับ ติ๊กถูกครับ ต่อมาเลือกเป็น Sketch Fillet นะครับ 2.5 นะครับ Enter เลือกเป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้ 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 แล้วก็ติ๊กถูกครับ ได้เป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ยังขยับได้อยู่นะ ผิดอยู่นิดนึง ไม่นะครับ มันยังขยับได้ เดี๋ยวกลับก่อนนะ undo กลับก่อน เลือกเป็น Power Trim ตรงนี้ โอเคครับ ก็ Trim to Closet นะครับ ต่อไปใช้ Fillet นะครับ 2.5 เลือกที่จุดนี้ จุดนี้ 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 แล้วก็ติ๊กถูกนะ ตรงนี้ขยับได้ไหม ไม่ได้แล้วนะ โอเค ก็ได้ไปแบบนี้ครับ ได้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือก Feature Extrude เอาคลิกกากบาทก่อน Extrude ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะ ได้มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเป็น motion ดูนะ โอเค เป็นแบบนี้นะ กด stop ไว้ก่อนนะ กดโมเดล save 2D E X ก็เซฟไปนะ จากนั้นเกิด new นะครับ เลือก AC นี้นะ กดโอเค ปิดตรงนี้ไปนะ แล้วก็กดที่ View Palette ครับ เลือกไฟล์ที่ทำเมื่อกี้นะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากออกมา แล้วก็ลากเฉียงขึ้นทางด้านบนขวานะครับ แล้วก็ AC ออกนะครับ ลากจากตรงแต่งมาตรงนี้นะ ก็เปลี่ยนตรงนี้ custom นะเปลี่ยนเป็น1:2นะครับ ติ๊กถูกนะ แล้วก็มาคลิกที่รูปนี้นะ เลือกตรงนี้เป็นสเกลเป็น2:1นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ ต่อมาเลือกเป็น annotation นะครับ แล้วก็บอก center mark center line นะ แล้วก็เลือกเส้นตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ ได้เป็นแบบนี้นะ กด เปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 แล้วก็ ติ๊กถูกได้เลยนะ แล้วก็คลิกที่จุดนี้นะ เอาออกมานะ แล้วก็ โอเคครับ แล้วก็มาบอกมุมนะครับ Smart Dimension นะ คลิกที่จุดนี้กับจุด คลิกวางนะ แล้วก็มุม นี้กับมุมนี้นะ 10ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 3 x space 60แล้วก็มาบอก diameter นะ โอเคครับ ได้เป็นแบบนี้เนาะ จัดวาง ต่อมาวงในนะครับ แล้วก็มาบอกวงเส้นในต่อนะครับ กด ตรงนี้เปลี่ยนเป็น diameter นะ โอเคครับ แบบนี้นะ จากนั้นบอกขนาดวงกลมด้านนอกนี้นะ แล้วก็วงกลมวงนี้นะ โอเค แล้วก็ที่มุมนี้นะ แล้วก็ใส่จำนวนนะ 10 x ก็ติ๊กถูก จัดวางหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้นะ มี5ชิ้นก็5 space x space ติ๊กถูกนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น5 5 space space เสียก่อน แล้วก็มาบอก Center Mark นะครับ Center Mark เป็นตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น1แล้วก็เลือกเป็น จุดนี้นะครับ จุดนี้ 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 แล้วก็จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็บอกเครื่องหมายถูก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ น่าจะครบแล้วนะ แล้วก็กด Sheet Format Edit Sheet Format นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ 2D Sketch นะครับ S K E T C H Enter ทีนึงครับ EX -11 ครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เซ็นชื่อนะครับ แล้วก็นี้เป็นค่าที่บอกอัตโนมัติ คีย์บอร์ดแล้วก็นี้เป็น unit เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ สเกลก็2ต่อ1จำนวนงานก็ 1 ชิ้น แล้วก็ tolerance ก็บวกลบ 0.2 0.2 นะครับ แล้วก็ drawing number ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เป็น 2D-1 ครับ คลิกตรงนี้ออกทีนึงครับ ก็จากนั้นก็กดออก โอเค เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ กด yes นะครับ แล้วก็เซฟทีหนึ่งครับ save as นะครับ เลือกตรงนี้เป็น PDF นะครับ แล้วก็เซฟได้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดดู PDF ดูนะครับ โอเค ขึ้นแล้วนะครับ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ